รอง
ต้องอย่างนั้นแหละค่ะท่านผู้ว่า
ให้นายอำเภอนายอำเภอกับผู้ว่าเซ็นรับรองด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ผมเลยไม่รู้ว่ารายนี้ใช่ตัวรายที่เคยเซ็นไว้หรือเปล่า เคยเซ็นไปอยู่สองสามราย
ค่ะนั่นแหละค่ะท่านผู้ว่าน่าจะอย่างนั้นเพราะเราเพิ่งมีประมาณสองสามรายเหมือนกัน
ทีหลังก็พอไปบางครั้งก็ มันระยะทางมันไกลครับซึ่งก็หมดทางแล้วก็ไม่ได้ไปติดต่อหลังจากนั้นก็ละเลยมาตลอดประมาณเกือบยี่สิบปีครับที่ว่าไม่ได้ทำ
ปีปีเขาจำหน่ายแล้วเพราะว่า พอ
ทางทางอำเภอก็จะ
เพราะว่าเขาก็จะจำหน่ายคนออกไป
จำได้
พอพอสมัยก่อนที่เลือกตั้งทีเนี่ย
ใช่ ไปค้นแต่ว่าก็มันแต่ว่ามันจำไม่เคยได้ครับ
แต่พอดีตัวนี้ผมไม่ได้ดูข้อมูลมาเพราะว่าคนทำไม่อยู่ไงแต่จำได้ว่าตัวตรงนี้เป็นตัวที่เคยเซ็นให้ไปหลายรายแล้ว หลายรายมาเข้าตัวโครงการนี้แหละแต่ก็ยังไม่เคยเห็นผลกลับมาที
ค่ะ
พอพอเขาตรวจเสร็จเนี่ย ก็จะแจ้งผลกลับไปที่อำเภอเลยนะทำบัตรใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำบัตรแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอหนังสือจากอำเภอเมืองครับท่านผู้ว่า
เนี่ยของเมืองเหรอ
อำเภอเมืองครับ
ที่ทำไว้คือ คือตัวคือข้อมูลพวกนี้ หลายกรณี เอ่อ ไม่อยู่บ้าน ไปบวชหรือไปไหนต่อไหนเนี่ยเยอะแยะหมดเลย พอ มันต้องมันต้องดูสองทางในทางหนึ่งไปในทางหนึ่งเนื่องจากว่าข้อมูลขาดการติดต่อ เป็นลูกใช่ไหมตอนนี้เป็นสัญชาติไทยเนี่ยตรวจดีเอ็นเอมาชัดเจนจบเลย ซึ่งซึ่งตัวนี้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมผมก็ว่ามันดี
มีตรวจ ดี เอ็น เอ สองครั้งนะครับตรวจที่ โรงพยาบาลหนึ่งครั้งต้องไปตรวจที่อำเภอครั้งครับทางอำเภอก็ตรวจเพราะว่าในญาติพี่น้องก็ ในกับใส่เลือดก็แก้
ค่ะ
ทางชาวบ้านก็ได้สิทธิ์กลับมา
ครับ
ใช่ไหมซึ่งก็ทำต่อไปตัวนี้ผมก็ไม่ขัดหรอกเขาเสนอมาเขาเสนอมาใช่ไหม เราก็ต้องเชื่อเขาเพราะว่ามันสอบเอง เขายืนยันมาว่า
มันตรวจเลย
ยืนยันมาว่าคนนี้ตรวจเป็นอย่างนี้คนนี้สอบแล้วคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้มาใช่ไหมเห็นควรรับรองข้อมูลแล้วก็ส่งไปเข้ากระบวนการผมก็เซ็นให้หมดอ่ะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะต้องได้รับการพิสูจน์ ใช่ไหม และการพิสูจน์สิทธิ์อย่างเงี้ยไม่ไม่ขัดหรอก ก็ถ้าทำได้เพิ่มอีกมีใครทำมาเพราะโรงพยาบาลก็ตรวจให้ได้เหมือนกัน
ค่ะเรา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 มีศูนย์ตรวจเลยแล้วก็ส่งส่งเรื่องต่อ
ก็ ของเราที่ที่เคยไป เคยไปที่อำเภอเขาก็บอกเขามีหลายหลายรายพอสมควรซึ่งกระบวนการในการสอบมันใช้เวลาพอสมควร เนื่องจากว่าพอหาหลักฐานมายืนยันมาเรียนต่างเจ้าที่ข้อกังวล อันหนึ่งถ้าเกิด ข้อมูลไม่ใช่จริง
ก็สบายใจ
ใช่สบายใจเลย
นะคะสบายใจขึ้น
จริงๆผมยังอยากว่าสมมติถ้าคนที่ถ้ามา อย่างนี้มา คนไหนได้อ่ะ เจ็ดสี่เหรอแล้วชื่อมันชื่อไม่มีไปกี่ปีอ่ะ หลายปีใช่ไหมโอ้ลำบากแย่เลยนะ ได้ได้กลับมานะมีบัตรนะ
ไม่ต้องปากไม่หมด เพิ่งได้วันนี้สดๆร้อนๆ
ห้าห้าเพิ่มชื่อ ห้าห้าประเภทคนไทยเพิ่มชื่อเพิ่ม หกนี่ มาอยู่ประเทศไทยแต่ไม่ได้สัญชาติไทย เจ็ดคือลูกของคนที่หก แปดบุคคลได้รับใบต่างด้าวก็เอ๊ะได้รับ แปดคือคนแปลงสัญชาติ หนึ่งคือเกิดในกำหนดแจ้งเกิด สองประเภทสองคือแจ้งเกิดเกินกำหนดถ้าแจ้งเกิดในกำหนดเป็นหนึ่งหมด ถ้าแจ้งเกิดกำหนดเป็นสอง ถ้ามีชื่อปีสองห้าเป็นสาม
อ๋อ
สี่นี่คือคนไทยต่างด้าวที่ได้ใบสำคัญคนต่างด้าว
อืม
ห้าก็คือคนที่ตกสำรวจได้เพิ่มชื่อ
แต่สิทธิ์มันกันหมดใช่ไหมฮะ
เป็นเหมือนหมดคือพอได้พอพอห้ามาแล้วได้ไม่ใช่ไม่เหมือนกันหมด
ไม่ว่าจะเลขไหนไหม
อ่าหนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสาม ห้า แปดเหมือนกัน
อ่าสิทธิ์นะ
หกนี่คือคนต่างด้าวที่ยังไม่ได้สัญชาติไทย
อ๋อค่ะ
เจ็ดคือบุตรหกคือยังไม่ได้สัญชาติไทย
มันประหกถึง อืม
สามเอ่อ สี่ก็คือคนต่างด้าวที่มีใบสำคัญของคนต่างด้าวยังไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
ไทยพลัดถิ่นนะนะถ้าเขาได้รับเพิ่มชื่อก็จะเป็นคนประเภทนี้แหละ
มองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองหนึ่งสอง
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปดูตัวที่
ดังกล่าวนี่มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวเอามาเอามาเอามา
เป็นมาเป็นไปยังไงครับ
ค่ะคือว่าทางสปสชเนี่ยเขามีโครงการจะให้คนไทยได้มีบัตรประชาชนเพื่อเข้าถึงการรักษาสิทธิ์สามสิบบาทได้ทุกคนนะคะซึ่งปัจจุบันก็อาจจะมีคนไทยบางคนที่ยังไม่มีสิทธิ์ตรงนี้ทางสปสชก็ได้ร่วมกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ร่วมกับโรงพยาบาลชุมพรคือขอให้โรงพยาบาลชุมพรเป็น ศูนย์ตรวจสอบผู้คนไทยที่ไร้สิทธิ์ประจำภาคใต้ตอนบนนะคะแล้วก็เราก็ทำหน้าที่รับตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็ส่งต่อไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะเพื่อได้ผลมาแล้วก็เอาผลตรงนี้กลับมายืนยันว่าเขาเป็นคนไทยจริงก็สามารถไปทำบัตรประชาชนต่อได้ค่ะ
ขั้นตอนเนี่ยครับยุ่งยากมากน้อยขนาดไหนครับ
ขั้นตอนก็ทาง ผู้ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไทยที่ยังไม่มีบัตรประชาชนหรือไร้สิทธิ์นะคะก็จะต้องไปยื่นประสานงานที่ทางอำเภอก่อนอำเภอก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลหรือว่าซักถามข้อมูลก่อนแล้วก็จะส่งมาที่โรงพยาบาลชุมพรเพื่อขอตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะถ้ามีหนังสือมาเรียบร้อยทางเราก็จะตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ตามคำขอแล้วก็จะส่งหลักฐานตรงนี้ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ต่อใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม เดือนแล้วก็ผลกลับมาก็สามารถเอาผลตรงนี้ไปทำบัตรประชาชนที่อำเภอได้ค่ะ
สำหรับรายนี้นี่เรา ได้พูดคุยเป็นไงบ้างครับที่มาที่ไปของเขา
สำหรับรายคุณป้านะคุณป้าเป็นคนไข้เราอยู่แล้วนะคะคุณป้าก็มาตรวจที่โรงพยาบาลชุมพรมานานแล้วแต่ว่าคุณป้าไม่มีสิทธิ์ก็คือไม่สามารถใช้สิทธิ์ของสปสชหรือบัตรสามสิบบาทได้นะคะก็ใช้ความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลมาตลอดนะคะก็บังเอิญมามีช่วงที่คุณป้ามาเป็นช่วงที่เราเปิดโครงการพอดีนะคะเมื่อประมาณวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะก็เลยทราบว่าคุณป้าเนี่ยยังไม่มีบัตรประชาชนนะคะทางเราก็เลยช่วยประสานให้กับพาคุณป้าเนี่ยไปที่ทางอำเภอที่ท่าแซะแล้วก็ประสานช่วยประสานทุกอย่างแล้วก็จนกระทั่งตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็ส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะทราบว่าผลกลับมาประมาณสามเดือนแล้วตอนนี้คุณป้าก็ได้รับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วเมื่อวันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากค่ะ
เห็นว่าเป็นรายแรกของภาคใต้
อ๋อใช่ใช่ค่ะเพราะว่าทางจังหวัดชุมพรโรงพยาบาลชุมพรที่เป็นศูนย์ตรวจสอบสถานะคนไทยไร้สิทธิ์ที่แรกของภาคใต้ตอนบนเพราะฉะนั้นคุณป้าก็ถือว่าเป็นเคสแรกที่ที่กลับมาแล้วก็ได้รับบัตรประชาชนคนแรกในสถานะตรงนี้ค่ะ ก็ยังมีผู้ป่วยอีกประมาณ สองสาม คนนะคะที่ส่งไปก็กำลังรอผลกลับมาก็คาดว่าจะมีผู้ป่วยที่ไร้สิทธิ์ก็จะได้มีบัตรประชาชนกันค่ะ
คนไทยไร้สิทธิ์ที่เข้ามาตรวจสอบนี่มีจำนวนกี่คนครับ
ตอนนี้เป็นเชิงรุกเชิงรับนะคะคือจะมีคนไทยเข้ามาประมาณ สามสี่ คนตอนนี้ที่มาติดต่อนะคะแต่ว่าเฟสต่อไปที่เราจะทำเนี่ยเราจะลงไปสแกนว่าในคนไทยเนี่ยที่ยังไม่มีบัตรประชาชนได้มีกี่คนนะคะแล้วก็จะโอเคจะให้เชิญชวนเข้ามา ใช้สิทธิ์ตรงนี้ค่ะ
รู้สึกยังไงครับที่ได้บัตรประชาชนของคุณยายแล้ว
ก็มีความรู้สึกดีใจครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็ว่าในฐานะที่ว่าเป็นเจ้าของบ้านก็ผมก็ขอแสดงความดีใจให้กับหน่วยงานทุกๆหน่วยงาน
ครับ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นผู้ใหญ่นายกอบต เครือข่ายก็ ข้อทางด้านหม้อด้านสาธารณะทุกๆเครือข่ายที่ว่าหันหน้าเขามาดูแลครอบครัวนี้ผมไม่รู้ยังจะพูดอะไรผมขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ความเดือดร้อนของคุณป้าที่ไม่มีบัตรเนี่ยเป็นยังไงมั่ง ครับ ความเดือดร้อนที่ของคุณป้าที่ไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยเป็นยังไงมั่งมีอะไรมั่งรักษาตัวต้องใช้จ่ายยังไงแบบไหนอย่างไรบ้างครับผม
ไปรักษาก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไร
อืม ครับ ไม่มีสิทธิไม่มีอะไรเลยใช่ไหม แล้วไม่มีบัตรประชาชนเนี่ย เราเคยดำเนินการที่อยากจะทำบัตรมานานหรือยัง
ก็ ก็เคยไปที่พิษณุโลก
ครับ
เลยว่าทำไม่ได้
ไปพิษณุโลกก็ทำไม่ได้ ที่ไปนั้นนานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะเป็น หลายปี
หลายปีเป็นสิบปี
เป็นสิบปีแล้ว
ได้ไหม
ไม่ได้
ประมาณกี่ปี
สิบสิบปีได้สิบกว่าปีได้
สิบสิบกว่าปีได้นะครับผม
อย่างแกมาป่วยเป็น
แล้ว
โรคเป็นเนื้อร้ายที่ตา
อืม
แล้วก็มาที่โรงพยาบาล
ครับคือป่วยนี่คือใช้ใช้เงินรักษาเยอะใช่ไหมครับ
ก็เลย
แล้วไป
ก็เลยเขาบอกให้มาทางสงเคราะห์ ทางทางก็มาเจอพี่ป้อมกับพี่วันเนี่ย
อืม ครับ
ก็
อื
แนะนำก็เลย
ม
มา
ครับผม ก็คือคือคือแล้วใครแนะนำให้มารักษาที่นี่ยังไงแบบไหน
ก็ ก็ พี่ป้อมกับพี่วัน
อ๋อพี่ป้อมกับพี่วันนะครับ
ทำบัตร
และ
แล้วก็จะได้มีสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล
และ อืม ครับผมทีนี้ก็ได้ได้ได้สิทธิ์เป็นคนไทยแล้วได้สิทธิ์รักษา ตาม มาตรฐานของคนไทยนะครับ โอเค รู้สึกดีใจไหมหรือยังไงแบบไหน
ดีใจแทนคุณยายค่ะ
แทนใจ
แกได้มีบัตรแล้ว
อือฮึ
ได้ใช้สิทธิ์
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วอยากจะขอบคุณกับหน่วยงานที่เขาดำเนินการให้แบบไหนอย่างไรครับ
ขอบคุณมากๆค่ะทุกๆหน่วยงานเลยค่ะทั้งหน่วยงานของรัฐแล้วก็ทุกหน่วยงานเลยที่ช่วย
ก็ช่วยเหลือเราอะ ครับที่ได้ทำให้เป็นคนไทยอ่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณนายอำเภอ
ขอบคุณนายอำเภอนะคะ ขอบคุณ
แล้วก็ผ
ขอบคุณ
ผอโรงพยาบาล แล้วก็ผอโรงพยาบาล
ผอ.โรงพยาบาล แล้วก็ทุกๆคน ที่ช่วย
เป็นคนไทย
เป็นคนไทย ดีใจดีใจมากๆขอบคุณด้วยนะคะ
ครับ